สวัสดีค่ะ สมาชิกลาวพัฒนาทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันนี้วันที่ สิบสี่ ทับสิบเอ็ด ทับหกแปด ผลงานงวดที่ผ่านมาของเราเข้าบนล่างนะคะ เลขออกเจ็ด สาม หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง เลขเราเข้าชุดเน้นๆนะคะ บนล่าง เข้าทั้งหนึ่งหกแล้วก็ห้าหนึ่งนะคะ สุดปังที่สุดเลยค่ะ ตั้งแต่ทำมาคือเข้าเน้นๆสี่ชุด บนล่าง เดี๋ยววันนี้เราต้องไปตามต่อนะคะ ว่าแอดจะให้ตัวไหน แอดจะให้เด่น ศูนย์กับหนึ่งนะคะวันนี้ ศูนย์กับหนึ่ง จับคู่ได้ตามนี้นะคะ มี ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เน้นๆอีกเช่นเคยนะคะ สี่ชุดเน้นๆ มีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์กับหนึ่งจับกับหกกับเจ็ดค่ะวันนี้ เดี๋ยวแอดขอแจ้ง รายการหน่อยนะคะว่าแอดจะหยุดให้เลขนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด เดือนนี้นะคะ เดือนสิบเอ็ดทับหกแปด จะยุติการลงใน YouTube นะคะ เนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์รายได้ของ YouTube นะคะ ก็คิดว่าไม่ผ่านเกณฑ์ก็คงไม่ต้องทำต่อแล้วค่ะ เดี๋ยวใครที่อยากจะติดตามแอดนะคะ อยู่ช่องทางด้านล่างนะคะ ให้เพิ่มไลน์เพิ่มเพื่อน ไปที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง เจ็ด สาม แปด ศูนย์ สี่ จะเป็นเบอร์โทรของแอดนะคะ ให้เพิ่มเบอร์โทรนี้เข้าไปในเครื่อง แล้วก็เป็นเพิ่มเพื่อนเข้าไป แล้วแอดจะดึงเข้ากลุ่มนะคะ จะให้เข้าฟรีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ที่มีคนดูอยู่จริงๆก็อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะคะ ใครที่อยากจะติดตามต่อก็ เพิ่มเพื่อนเข้าไปตามช่องทางที่บอกนะคะ แอดจะแนบไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ แอดเข้าไปที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง เจ็ด สาม แปด ศูนย์ สี่ เป็นแอดไลน์นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูตัวเด่นร่วมกัน นี่เด่นร่วม เด่นร่วมมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสอง ศูนย์แปด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็มี ห้าสี่ ห้าสาม หกสาม ซึ่งเมื่อวานแอดได้แจ้งไว้ใน คลิปวิดีโอของฮานอยแล้วนะคะว่าจะลง YouTube วันที่สิบเจ็ดเป็นวันสุดท้ายนะคะเพราะว่าจะลง เลขรัฐบาลไทยก่อนนะคะในวันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ดก็จะไม่ได้ลงแล้วนะคะถ้าใครอยากติดตามก็เข้าไป เพิ่มเพื่อนในไลน์นะคะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง เจ็ด สาม แปด ศูนย์ สี่ แอดจะ ดึงเข้ากลุ่มทุกคนนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะฟรี นี้ฝากไว้นะคะ เพราะว่าจะไม่ได้ลงใน YouTube แล้วตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดก็ไม่ได้ลงแล้วนะคะลงแค่ถึงวันที่สิบหกนะคะ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ